อ่ะนวดนวดเมื่อยตรงไหนอ่ะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าไหมอ่ะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า เออ กันเนอร์ชอบ นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า เออ เอาเอา ปวดตรงไหนคะเสียคะเสียเนอร์โอ้ปวดแขนอ่ะปวดแขน แขนข้างนี้ปวดไหมอ่าอ่า นวดให้นะ <laughs> สบายไหมคะเสียเนอร์ ไอเสียเนอเนอ โอ้ย จะเป็นฟินเนาะ ฟินเลยเหรอ อุ้ยอ่ะขาละคะ ปวดขาไหมคะเสีย เสียเนอเนอ อืม โอ้ย สบายเลยเนาะ ป่วนป่วนอุ้ย มีความสุข นวดเสร็จแล้วก็หลับเลยเหรอคะ เสียเนอ อุ้ย ฟินขนาดได้เพิ่น